สภาพประเทศเราขณะนี้มันเหมือนคนป่วย วิกฤตหนักโดยเฉพาะวิกฤตด้านเศรษฐกิจท่านนายกทักษิณมากำกับควบคุมพรรคเพื่อไทยไหมตอบได้ครับไม่ครับไม่ใช่ครับถ้าเกิดคุณอุ๊งอิ๊งเข้ามาแล้วทำได้ดีพี่น้องประชาชนชื่นชอบผลงานดีมีแรงสนับสนุนทำไมจะเป็นไม่ได้ใช่ไหมครับ ทำไมจะเป็นไปไม่ได้
รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องบุคคลที่เกี่ยวข้องไม่เห็นคราบน้ำตาพี่น้องประชาชนไม่ได้ยินเสียงร้องไห้ของพี่น้องประชาชนหนำซ้ำครับยังมีนะจ๊ะ
โอเคนะจ๊ะ
เริงร่าอย่างคณะตลกบนซากศพของพี่น้องประชาชน
พรุ่งนี้เพื่อไทยเพื่อชีวิตใหม่ที่ดีพี่น้องประชาชนได้ชีวิตใหม่ที่ดีแน่นอน มันเป็นโจทย์ที่ท้าทายสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยสภาพประเทศเราขณะนี้มันเหมือนคนป่วยวิกฤตหนักโดยเฉพาะวิกฤตด้านเศรษฐกิจหลังโควิดเนี่ยนะครับปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนนี่หนักมากราคาพืชผลเกษตรตกต่ำน้ำมันแพงอันนี้คือโจทย์ของประเทศที่ป่วยอยู่วิกฤตศรัทธาประชาธิปไตยใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือทำลายทำร้ายคนเห็นต่างจับกุมคุมขังแล้วก็วิกฤตเสถียรภาพรัฐบาลที่ไม่มั่นคงนี่คือโจทย์ยากประเทศไทยทำยังไงอ่ะให้หายป่วยก่อนก็คือแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ได้เร็วที่สุดถ้าเราปล่อยไว้ภายใต้การบริหารแบบนี้อีกสามปีถึงจะฟื้นอ่ะแต่ถ้าอาศัยกลไกบริหารจัดการที่ดีเนี่ยขยับมาสองปีฟื้นนั่นนั่นคือโจทย์ที่ต้องแก้ก่อนหลังจากนั้นค่อยมาเติมเต็มให้ประเทศมันก้าวหน้ายังไง เราไม่ได้คิดอย่างนั้นนะเพราะเราเคารพว่าทุกพรรคการเมืองมีสิทธิ์ที่จะนำเสนอไปสู่กลุ่มเป้าหมายแน่นอนครับเพื่อไทยเราเองไม่ได้หวังกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นการเฉพาะนะเพราะกลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเราแบ่งเป็นสี่กลุ่มมันกระจัดกระจายมากกลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยสิบแปดถึงยี่สิบห้ามีประมาณเจ็ดล้านยี่สิบห้าขึ้นไปถึงสี่สิบมีประมาณสิบเก้าล้านสี่สิบห้าขึ้นไปถึงหกสิบมีประมาณสิบสี่ล้านที่เหลือหกสิบขึ้นไปก็มีประมาณ เจ็ดแปด ล้านดูฐานนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเราละเลยกลุ่มไหนกลุ่มใดไม่ได้เลยเราก็เพียงจะต้องเติมเต็มทุกกลุ่มนั่นเองเราไม่ได้คิดแย่งเพราะเราไม่มีสิทธิ์แย่งถ้าพี่น้องประชาชนคนรุ่นใหม่ไม่เลือกเราเราก็เพียงแต่เสนอสิ่งที่เราคิดว่ามันจะเป็นสิ่งดีที่สุดสำหรับเขาให้เขามามีส่วนร่วมทางการเมืองมากที่สุดแน่นอนครับเราก็ต้องอยากได้เพิ่มมากขึ้นทุกกลุ่มเพราะว่าเราสร้างเป้าหมายว่าถ้าเราจะมอบอนาคตที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนได้เนี่ยเราต้องได้อานัตหรือการมอบหมายจากพี่น้องประชาชนอย่างถล่มทลายที่เราเรียกว่าแลนด์สไลด์อะ ถามว่าผมเป็นนอมินีของท่านนายกทักษิณไหมแล้วก็ท่านนายกทักษิณมากำกับหรือมาควบคุมพรรคเพื่อไทยไหมเนี่ยตอบได้ครับไม่ครับไม่ใช่ครับ ด้วยความเคารพเลยผมไม่เคยได้สัมผัสใกล้ชิดกับท่านนายกทักษิณเลยนะครับเพื่อไทยเองเนี่ยถูกมองมาอย่างนั้นการดำเนินการเช่นนี้เลยเป็นคำตอบไงว่าเฮ้ยอันเนี้ยไม่ใช่ท่านนายกทักษิณมาชี้นำครอบงำนะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการบริหารสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงรีแบรนด์เอาคนรุ่นใหม่เข้ามาช่วยนำซ้ำเติมเต็มคุณอุ๊งอิ๊งฐานะเป็นลูกของท่านเนี่ยเข้ามาเพื่อตัดให้เห็นเลยว่าไม่เกี่ยวคุณอุ๊งอิ๊งเป็นคนไทยคนหนึ่งมีสิทธิ์ที่จะสมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองมาทำกิจกรรมการเมืองได้ก็โดยเปิดเผยเป็นไปตามข้อบังคับและตัวบทกฎหมายเลยเห็นไหมครับอะไรที่คุณอุ๊งอิ๊งเอาเป็นนวัตกรรมมาจากทั่วโลกแม้กระทั่งเป็นสิ่งที่นายกทักษิณเคยทำในอดีตที่ประสบสำเร็จแล้วเอามาขับเคลื่อนให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนผ่านกลไกของพรรคการเมืองพรรคเพื่อไทยเนี่ยถามมันผิดอะไรอ่ะมันไม่ผิดมันเป็นวิธีการที่จะบอกว่าไม่ใช่นะไม่ใช่เป็นนอมินีนะไม่ใช่เป็นการครอบงำเป็นการชี้นำนะโดยตัวโครงสร้างและวิธีการทำงานมัน การแก้ไขเรื่องนี้มันต้องดูปัญหาดูเหตุของปัญหาปัญหาขณะนี้คือการบังคับใช้กฎหมายที่บิดเบี้ยวขาดหลักนิติธรรมเอากฎหมายเป็นเครื่องมือไปทำลายคนเห็นต่างไปจับกุมคุมขังแค่มีความคิดเห็นต่างทางการเมืองคุณก็ให้โทษเขาแล้วเขาเลยเรียกเป็นนักโทษทางความคิดไงแค่คิดก็ผิดแล้วอันนี้เราต่อต้านไม่เห็นด้วยนั้นเรื่องแรกที่ต้องแก้ไขคือทำยังไงให้มีการระงับยับยั้งในการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรมนี้ก่อนที่ผ่านมาก็แก้โดยการที่ไปช่วยเหลือคนที่ถูกกระทำให้ได้รับความเป็นธรรมให้เป็นอิสระสองกรณีถ้ามีผู้เสนอแก้ไขกฎหมายเข้ามาและเห็นว่ากฎหมายนั้นมันถูกนำไปใช้เพราะมันไม่ชัดเจนมันคลุมเครือมันไม่สอดคล้องไม่เหมาะสมนี่ก็เป็นหน้าที่ของสภาที่เข้าไปดูว่าเมื่อรับเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าจะทำให้กฎหมายมันเกิดความชัดเจนในเจตนารมณ์ที่จะใช้ในการปกป้องสถาบันคุ้มครองสถาบันนะความชัดเจนตรงนี้ก็จะเกิดประโยชน์ไม่ให้ใครไปแอบอ้างเพราะการเอากฎหมายไปแอบอ้างเนี่ยมันเกิดความแตกแยกเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับเอาสถาบันมายุ่งกับการเมืองซึ่งอันตรายมากเพราะฉะนั้นกฎหมายที่ชัดเจนนะครับไม่ต้องมีการตีความกระบวนการการบังคับใช้ชัดเจนเนี่ยมันก็เหมือนเป็นกฎหมายที่ปกป้องคุ้มครองสถาบันไปด้วยใช่ไหมครับก็ต้องดูในรายละเอียดตรงนั้น ยังไม่ final ครับแต่เรามีตัวอยู่แล้วพร้อมที่จะประกาศคือตอนส่งส่งสามท่านแต่ขณะนี้เรายังไม่ปิดใช่ไหมเรายังไม่ปิดเพราะฉะนั้นก็จะมีคนเสนอมาเรื่อยๆต้องรอเปิดโอกาสเปิดจังหวะให้มันเหมาะสมเข้าสู่โหมดเลือกตั้งประกาศแล้วปังแหละ ถ้าเกิดคุณอุ๊งอิ๊งเข้ามาและทำหน้าที่ได้ดีนะครับพี่น้องประชาชนชื่นชอบผลงานดีมีแรงสนับสนุนเนี่ยทำไมจะเป็นไม่ได้ใช่ไหมครับ ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ไม่ได้แปลกเนี่ยครับการที่จะมาทำงานให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่ที่ประชาชนต้องไม่ยัดเยียดประชาชนชุดที่ผ่านมานี่คือการยัดเยียดใช่ไหมการยัดเยียดประชาชนเนี่ยผลลัพธ์เป็นไง แลนด์สไลด์อย่างน้อยต้องสองห้าสามขึ้นทำไมสองห้าสามก็เผื่อเหลือเผื่อขาดสักสามที่สองร้อยห้าสิบคือกึ่งใช่ไหมครับจะต้องไปทำหน้าที่นู่นนี่นั่นแล้วก็กันกลไกที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญมาครอบงำมาดึงอำนาจเราไปถ้าเราได้ต่ำกว่านี้มันก็เหมือนปีหกสองขนาดเราเป็นที่หนึ่งเราไม่มีโอกาสจะตั้งเป็นรัฐบาลเพราะเขาดึงสมาชิกที่ได้รับเลือกไปอยู่ซีกเขาหมดโดยการกระจายลักษณะเบี้ยหัวแตกเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ท้าทายพี่น้องประชาชนมากถ้าใช้รัฐธรรมนูญเดิมมันจะเป็นแบบนั้นเว้นแต่พี่น้องประชาชนเปลี่ยนพฤติกรรมในการเลือกตั้งแต่ถ้าเปลี่ยนรัฐธรรมนูญใหม่ภาพเบี้ยหัวแตกเหล่านั้นจะไม่ค่อยมีละเพราะฉะนั้นความเป็นเอกภาพในการนำฝ่ายประชาธิปไตยหรือพรรคใดพรรคหนึ่งได้เสียงข้างมากแบบเด็ดขาดไปมันก็มีโอกาสสูง